สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาทำประเมินราคาบ้านแบบง่ายๆ โดยที่ เจ้าของบ้านที่ไม่เป็นวิศวกรเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ อันดับแรกอันดับแรกเราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้ก่อน GrowCons GrowCons ตัวนี้ครับ gocon dot com นะครับ ก็พอเข้ามาแล้วนะครับ หรือเราจะเข้าในมือถือก็ได้นะครับ แต่ในมือถือหน้าตาของเว็บอาจจะแตกต่างจากนี้นิดนึงนะครับ มันจะมี ขีดสามขีดด้านบนนะครับ ไอตัวแท็บ ตรงนี้มันถึงจะเกิดขึ้นนะครับ แท็บตรงนี้ถึงจะเกิดขึ้นนะ ทีเนี้ยตัว นี้นะครับ มันจะอยู่ตรง cost estimate นะครับ cost estimate เข้ามานะครับอืม อ่ะพอเราเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ขอหดตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเว็บไซต์นี้อาจารย์ทำโปรแกรมเอาไว้ให้ อ่า จริงๆอ่ะมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่าง คือให้ คนที่อยากจะทำราคาในการสร้างบ้านเนี่ย สามารถที่จะประเมินได้อย่างคร่าวๆนะ ต้องบอกว่าคร่าวๆ แล้วก็ ให้ ผู้รับเหมาหรือคนก่อสร้างบ้านเนี่ยสามารถบอกให้ ลูกค้าหรือคนที่อยากจะรู้ราคาแบบคร่าวๆเนี่ยเข้ามาประเมินก่อนเองได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไป วุ่นวายในการจัดหาหรือหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะได้กำหนดเองว่าพื้นที่เขาจะเป็นเท่าไหร่จำนวนชั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วเขาก็จะได้สามารถ ประเมินได้อย่างคร่าวๆ แล้วก็มาคุยกับเรานะครับ มันก็จะเกิดการตัดสินใจที่ง่ายมากขึ้นในการ ที่จะทำงานกันต่อไปเนาะ ทีนี้ ในตัว พอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับอ่ะสิ่งที่เราจะเห็นนะ อันดับแรกก็คือ อ่าเราสามารถเลือกก่อน คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้มันจะปรากฏขึ้นมาให้เราดูว่า ตัวพื้นที่ใช้สอยที่มันเหมาะสมเนาะ สมมุติว่า เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะทำเป็นพื้นที่สำหรับสัก กลางๆนะสำหรับคนครอบครัวเล็กๆนะครับ ในปัจจุบันก็ประมาณ สองถึงสาม ห้องนอนนะ แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องแบบนี้นะครับ ก็ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมเนี่ยเอาแม็กซ์สุดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ เริ่มต้นพอเข้ามาปุ๊บเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราอยากได้บ้านประมาณไหน ถ้าเกิดเราเลือกประหยัดนะ อุปกรณ์ทั้งหมดมันจะออกมาเป็นแบบประหยัดให้เรานะครับอาอาจารย์ขอเลือกแบบ standard กลางๆนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะยอดนิยมหรือใครมีงบประมาณก็อาจไปเป็นแบบพรีเมียมไปเลยนะครับราคามันก็จะไปพรีเมียมด้วยนะ อ่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบคร่าวๆจริงๆนะอ่าเพื่อให้เป็น guideline ในการประเมินราคา แต่ว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยต้องให้ผู้รับเหมาหรือวิศวกรทำการ สร้าง BOQ ออกมาจากแบบก่อนนะครับต้องมีการออกแบบก่อนแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆเราจะได้ สร้าง budget เอาไว้ในใจของเราได้ก่อนนะครับทีนี้เบื้องต้นสมมุติว่าอาจารย์อยากจะเอาพื้นที่บ้านสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนาะแล้วก็ เอาเป็นพื้นที่หนึ่งชั้นนะครับทีนี้อันนี้อันนี้ถ้าเกิด สองชั้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่าชั้นหนึ่งหกสิบ ตารางเมตรนะ อ่าสองชั้นถ้าเป็นสองชั้นนะอ่าแต่ค่าก่อสร้างมันจะบวกอาจารย์จะบวกเข้าไปเผื่อๆเอาไว้นิดนึงเพราะว่าการก่อสร้างที่สูงขึ้นมันจะมีมันจะทำงานได้ยากขึ้นนะครับอ่า อ่าก็ถ้าเป็นสองชั้นก็คือชั้นละหกสิบนะให้เราเข้าใจแบบนี้นะครับอ่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำชั้นเดียวนะครับสเปคนะสมมุติว่าพื้นที่ อ่ามันก็มีทั้งฐานแผ่เข็มตอกเข็มเจาะตรงนี้ต้องเลือกเอานะครับจะเอาแบบไหนก็ ปัจจุบันก็คงเข็มตอกนะครับ อ่า โครงสร้างอยากได้แบบไหนโครงสร้างพื้นนะพื้นหล่อในที่ทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นพื้นสำเร็จแล้วเททับหน้าก็แล้วแต่อาจารย์เอารวดเร็วพื้นสำเร็จและเททับหน้านะครับ ก่ออิฐก็เอาเป็นมวลเบานะครับหลังคาก็มีให้เลือกนะก่อก่ออิฐมีอะไรบ้างอิฐบล็อกมวลเบาอิฐมอญนะอาจารย์เอาอิฐมวลเบานะครับ หลังคาก็มีหลายรูปแบบนะอาจารย์เอาแบบ โมเนียนี่แหละนะครับพีแพ็กโมเนียนะ พื้นก็มีหลายแบบเป็นขัดมันเซรามิกแกรนิโต้กระเบื้องยางไม้จริงอ่าเราเอาแบบกลางๆแกรนิโต้ ประตูก็เป็น ยู พี ยู พี วี ซี นะครับอ่า อ่าหน้าต่างก็ทำเป็นทั่วไปนะเป็นอ่าขอเป็นอลูมิเนียมเกรดสูงแล้วกันนะครับอ่าจะได้ทนหน่อยนะแบบนี้เลือกได้นะ อ่าฝ้าเอาเป็นอะไรทีบาร์ไหมหรือจะเป็นฉาบเรียบหรือมี ฝ้าหลุมซ่อนไฟอะไรแบบนี้เอาฉาบเรียบธรรมดานะครับ อ่าทีนี้ระบบอาจจะติดเหล็กดัดไหมนะครับอ่าติดเนาะ กันปลวกไปด้วยนะครับ จะมี อี วี Charger ไหมก็เผื่อรองรับนะ อ่า ถ้ามีอ่ะใส่ เดินสายเมนไว้รองรับนะมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ไหมอ่าโซลาร์เซลล์แบบไหนนะมันราคามันต่างกันเนาะอันนี้ก็จะใส่แบบราคาคร่าวๆเข้าไปให้นะครับ มีเครื่องปรับอากาศสักสองห้องนะครับนะทำสองห้องเฟอร์นิเจอร์ไม่ติดนะซื้อแบบลอยตัวไม่มีโซลาร์เซลล์นะ อ่ะแบบเนี้ย ใส่มาครบแล้วนะครับก็กดประเมินราคาก่อสร้างเข้าไปตึงสิ่งที่ได้ออกมานะครับเป็นงานโครงสร้างเท่าไหร่งานถาปัตย์เท่าไหร่นะโดยประมาณนะครับต้องบอกว่าโดยประมาณเนาะแล้วก็งานระบบอื่นๆนะครับระบบน้ำระบบไฟที่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โดยทั่วทั่วไปนะครับต้องบอกว่านี่คือแนวทางนะลองดูสิว่า มันจะตกตารางเมตรเท่าไหร่ถ้าราคากลางๆผู้รับเหมาทำได้ไหม อ่าเจ้าของบ้านโอเคหรือเปล่าหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ อาจารย์ว่าก็เป็นช่วงราคาที่ ผู้รับเหมาทำก็มีกำไรนะครับ คน คนจ้างก็อยู่ในแรนจ์ที่โอเคอยู่นะครับก็อาจจะมีการต่อรองกันได้ก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือโปรแกรม แบบง่ายๆแต่อย่าไปเอาอะไรกับมันมากหรือจะเอาไปยื่นเสนอราคา ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้ในระดับที่แบบเฮ้ยดูความเป็นไปได้นะครับ เอาใหม่นะถ้าเกิดอ่ะเปลี่ยนจากเข็มตอกเป็นเข็มแผ่มันจะถูกลงไหม อ่ะถูกลงนะครับไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี อ่าค่าเข็มแล้วนะครับก็จะตัดค่าเข็มลงหรือว่าอ่ะ เราไม่มีรถ อี วี อ่ะตัดค่ารถ อี วี ออกก็ราคาก็ลดลงไปอีกเราไม่ต้องไปเดินไฟที่ มากขึ้น เปลี่ยนจาก หลังคาโมเนียไปเป็นเมทัลชีทใส่ พี ยู นะครับ พี ยู โฟมอ่ะก็ราคาก็ลดลงไปอีกนะครับ เอ่อมีอะไรอีกจะลดอะไรอีกดีเนาะ ไม่ลดแล้วเพราะว่าอ่ะอลูมิเนียมเอาเป็นเกรดธรรมดาทั่วไปอ่ะเอาเป็นเกรดธรรมดาทั่วไปนะอ่ะก็ลดลงไปอีกนะครับแบบเนี้ยก็อยู่ที่เราจะปรับนะครับเราจะปรับให้มันเหมาะสมกับงานของเรายังไงนะครับเราจะได้รู้เบื้องต้นว่าเออ อ่า ราคามันจะได้ไม่เกิน budget จะได้ควบคุมไว้ได้นะครับ อ่ะถ้าพื้นที่เท่านี้ถูกสุดอ่ะสมมุติว่าอาจารย์เอาถูกทุกอย่างเลยนะถูกทุกอย่างเลยนะอิฐเป็นยังเป็นอิฐบล็อกเลยนะมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ล้านสองนะครับ ก็ตารางเมตรละหมื่นนะครับซึ่ง ทำได้ไหมอาจารย์ว่า ก็ผู้รับเหมาจริงๆทำได้นะทำได้นะก็อยู่ที่ปริมาณ คุณภาพของวัสดุที่เราเลือกใช้แหละนะครับ ดูซิเอาแบบพรีเมียมไปเลยนะติดทุกอย่างนะโซลาร์เซลล์ก็แบบไฮบริดไปเลยนะครับ แอร์สี่ตัวนะครับเฟอร์นิเจอร์ก็ built-in จัดเต็มนะครับอ่าไฟ ทุกอย่าง จบที่เท่าไหร่ สี่ล้านแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับความต้องการของ เจ้าของบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้หรอกว่า ราคาเวลาเราไปประเมินราคาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปประเมินแบบเป็นตารางเมตร ซึ่ง มันก็จะได้ค่าที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โปรแกรมนี้ก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไปเอา เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จริงแต่เป็นสองชั้นนะครับเป็นสองชั้น ราคามันก็จะเพิ่มไป เนื่องจากความสูงมันมีผลต่อการทำงานเนาะ การทำงานมันก็ทำได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้น ก็ ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าโปรแกรมนี้อาจจะไม่ได้เชิงวิศวกรรมจ๋าเลยนะครับ ก็พอที่จะช่วยแล้วก็เกิดประโยชน์ยังไงก็ ฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว ซอฟต์แวร์โปรแกรมในการประเมินราคาแบบคร่าวๆนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ ฟังแล้วก็ติดตามจนจบนะครับ สามารถ Export ไปเป็นพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ได้นะ หรือบันทึกบันทึกผลตัวนี้ออกมาเป็นรูปได้เลยนะครับ เป็นรูปได้เลยนะอ่ะหรือจะติดต่อสอบถามยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ